ปู่ผัดเข้ามาบ้านยังเนาะบัด
โอ้แม่นอยู่
โอ้ยพากันเฮ็ดหยัง
โอ้ยมนต์ค่ะปู่
มนขะน้อย
เออ
โอ้ย
มนนางจ้ะ
เฮ็ดหยังกันหากันโสกันหยัง
พากันนั่ง ว่ากินข้าวแล้วก็แล้วมานั่งคุยกันเล่นเป็นจังไดคือได้ข่าวว่าไปอันทั้งกะหมอกกะเหม็นมาแต่หึง
เออ
โอ้ยข้ามมาเกือบบ่ได้
แม่นขะน้อย
โอ้ยก็จังว่าสูกันอยู่
เอาเป็นหยัง
เออข้ามไปเล่นน้ำหมู่น้ำมันเจ้าอาวาส
โอ
อันอยู่วัดอัน
้
เราตีนผู้หั่นล่ะหมู่กันเราไปอยู่พุ่นแตะโดน
เอาเป็น เออบ่เป็นจังไดบ่ได้
เออ
นั่นน้ำเขาติ
ก็จังว่าตอนไปอยู่หั่นมันก็เกิดสงครามพอดีเกิดยิงกันเนาะมันก็ข้ามมาบ่ได้
โอ้
เอ้ยไปช่วง
เออก็อยู่หั่นก็ว่ามันปลอดภัยแหละอยู่ในวัดเนาะ
อืม
จังได๋จังกัน เขาเจ้ามาหาว่าเป็นสายลับ
โอ้ยเกือบบ่ได้มาเนาะ
เออ ไปไทยอันจังซั่นจังซี่ก็บ่ได้
โอ
ห้อย้
เขาตรวจเบิด
โอ้ยบ่ได้แล้ว
เพิ่นละเข่งเห็นเนาะแม่เนาะ
เออ
มึงในข่าวเนาะ
ก็เลยอั่น เฮ้ยเป็นจังเป็นหนีไปบ้านเฮาซะซั่นดอกก็เลยขอข้ามมาเกือบบ่ได้ข้ามก็ข้ามยาก
โอ้
เออโทรศัพท์ก็บ่ได้คืนเขายึด
โอ้
โอ้ยถ่ายภาพก็บ่ได้ว่าเฮาส่ง อันซิกให้ทหารพะนะ
เออ
อืม
โอ้ยก็จังว่าคืนน้ำแต่เล็กตูนซุ่มเขาเจ้าอยู่ทางพุ่นอยู่
อืม
เออ
บ้านเฮานี่สำบายแล้วล่ะปู่เอ้ยอย่าไปไสเถาะ
เออก็จังว่าหั่นแหละ
แม่น
อืม
อันว่าสิมาถามข่าว อันโยมศูนย์อันอีพ่อเจ้าหั่น
อ๋ออีพ่อ
อันคือว่าสิบวชซั่นดอกคือเห็นมีซีรีส์แต่เพิ่นจังได
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปนอนอยู่นาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นาพุ่นเด้ปู่
เอาไปเรื่องง่วงมันควายจังได๋คือว่าตัดขาดปล่อย มือปล่อยอิหยังแล้ว
บ่บัดนี้เพิ่นนั่นตัดขาดอันทางโลกบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบ่ไป
เอาบ่ได้จังได๋ไปหาปู่เพิ่นว่าอั่นปล่อยวางหมดซุแนวแล้วเออให้ลูกเต้าเขาเฮ็ดเอา เมียเราก็เมืองลูกเมืองเต้าไปหั่นล่ะว่าซั่นเออเราสิบวชแท้เราเขียวให้ปู่นี่หามื้อหาเว้น
อืม
เออมันบ่ทันได้มื้อก็เขียวแต่เฮาจะเอาซับพี่ก็ทองบ่ทันได้พอคองท่อแถวอยู่
โอ้ยก็จังว่านี่แหล้วอันห้ามบ่ฟังอันสิมื้อสิไปเจ้าคืดคักละบ่
เออจักบวช
ผู้ข้าก็ว่าอยู่เพิ่นก็ว่าคักแล้วล่ะเออคืดคักแล้ว
เออ จังได๋จังเปลี่ยนใจไว้แต่บัดนี้
เอาอีแม่ก็บอกให้อันขน้อยไปถามเนาะ
ถามหยัง
ว่าอันอีพ่อเจ้าสิบวชอีหลีบอกคันสิบวชอีหลีอีแม่แล้วเสียผัวใหม่เด้
เอา
เพิ่นว่า
มาซั่นบ่
โอ้ยเว้าหยอกซื่อๆปู่เอ้ย
เออ
อันนั้นให้ลูกไปถามมึงดูสิบวชอีหลีบ่จังไดจังหอบผ้าไวๆเข้ามานำกันบัดนี้
โอ้ยไปก็เห็นแต่อันบอกแต่อันมกทายกบ่ได้บอกข่อยเด้อ
โอ้
เอ้ยนั่นสิว่าสิมาบ้านก็บ่ว่าจังได๋
โอ้ย
ข้อยพอดีได้ข้ามเขมรก็เลยบ่ได้ถาม
<laughs> สิบุญบวชบ่มีดอก้ปู่เอ้ย
โอ บ่บวชแล้ว
บ่บวชแล้วว่าซั่นเด้
โอ้แสดงว่าห่วงอันครอบครัวเนาะอันนั้นก็บ่เอาผัวจักเทื่อ
เออก็อีนางนี่กันมันได้ลูกได้ผัวก็สิบ่คือดอกเนาะ
ก็จังว่าหั่นแหล้วก็จังว่าพอหาเทื่อเขาอั่นอยากฝากฝังอันครอบครัวไว้กับลูกกับเต้าอันก็บ่เป็นเฮือนเป็นซ่านเออพ่อก็ตัดบ่ขาดตัวอีหล่า ให้เฝ้าเอา
อีลากก็เลือกอยู่คันว่าสิเอาอันผู้บ่าวนำบ้านเฮานี่กันจักติดเหล้าเมายาอีล่าละบ่มักเว้ย
เอามักจังได๋ซั่น
จังว่านี่ล่ะอันแม่หนูนี่เราก็มักอยู่
ลูกก็มีอยู่เนาะลูกชายก็มีอยู่
เออลูกชายเรานั่น
เพิ่นหันบ่มัก
โอ
อืม้
นั่นสิมักจังได๋ซั่น
จักมันสิมักจังไดบุ
อีลากก็มักอันผู้ชายในเครื่องแบบพู้นแหละ <laughs> จ้า
โอ้มาคนในเครื่องแบบ เครื่องแบบแบบใดล่ะทหารตำรวจ
เออ บ้านเฮามาสิมีตำรวจทหาร
มีแต่อยู่ชายแดนอยู่
มักจังไดมักเครื่องแบบก็หาเอาล่ะมักก็ได้
เออ สิมักเครื่องแบบได้อีก
ในใจอีลากกันมักกันเจ้าอาวาสพู้นแหล้ว
เจ้าอาวาส
จ้า
โอ้ย
เว้ยหาบ่ไปทั่วแต่ที่เนี่ย
เว้าไปทั่วอยากอายปู่พะแน่เว้ย อย่าไปซ่าเด้อปู่
มันเห็นแต่ในข่าวเนี่ย
ลูกผู้ขามันก็นี่อยู่มันก็ยังบ่เอาเบิ่งดูนี่อยากไปมากพุ่นนะ
โอ้ยสิวนเอาเจ้าอาวาสบ่นี่แหม
มันเบิ่งข่าวหลายติ
มึงเด้อ
มันข่าวไหลขึ้นสมองบาปกินปากเลยอีหล่าเอ้ย
เออขี้กากขี้กินนี่
จังซั่นก็ขอตัวกันเด้อ
เอานะ
มันเป็นเสียวๆจังได๋ดอกว่าสิเอาเจ้าอาวาสไปนี่แหม
ปู่กับนี่ไป โอ้
เอามัน
ย
โอ้ยไปทำวัดแลงก่อน
ป่วย
ปู่ม่วง
เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน
เอาอีลากก็เสพข้าวนะแม่